Now turn up.
โอเคนะผมก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านกันเลยนะ วันนี้ก็อยู่Mister Fluke Zx Channel นะครับ วันนี้ก็จะมาสอนทำ VIP ในเซิร์ฟนะครับ sg sg อะไรก็ได้นะครับ โอเคนะครับ โอ้ยตอนนี้แม่ง lag นะ VIP จะบินได้นะครับ จะมีความสามารถคือบินได้ โอเคครับ แรกนะครับ ให้คุณทับ R E G I S T E R register นะครับ แล้วก็เว้น แล้วก็ชื่อเรานะครับ ชื่อผม ฟุกคิง พี วี พี โอเค แล้วก็เขียนชื่อเราไปอีกครั้งหนึ่งฟุกคิง พี วี พี นะครับ ก็ เออ ผมลืมไปแล้วว่าผมสมัครไว้แล้วอ่ะ เออ จะทำไงดีอ่ะ เปลี่ยนชื่อดีไหมเหมือนชื่อนะครับ ขอเปลี่ยนชื่อเป็นอะไรก็ได้ อืม จะเปลี่ยนเป็นอะไรก็ได้นะ H O H O โฮโฮโฮ อย่างนี้นะ ถ้าได้นะ ไม่ได้ ต้องให้ตรงนี้อ่ะ คุณเห็นไหมครับ มุมมุมซ้าย มุมซ้ายบนที่มันเขียนว่าทับ register ครับ ต้องให้เป็นสีม่วงนะ ไม่ใช่สีเหลือง โอเคนะ ต้องเปลี่ยนชื่อไปเรื่อยๆนะครับ โอซ่า โอซ่า ได้นะ ไม่ได้อีก กูดซ่าดิ แม่ง ผมมีชื่อแล้ว โมโน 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 แม่งก็ยังไม่ได้ โมโนก็ยังไม่ได้ โมโนซ่า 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 แม่ง กูรู้ละแป๊บนึงนะครับ อาจจะมีหยาบหน่อย โมโนซ่าสามสามสี่ โมโนซ่าสามสามสี่ ได้ยินแล้วตอบ นี่ไง ได้แล้วนะครับ ก็จะขึ้นเป็นสีม่วงแบบนี้ครับไม่ทับ register ครับ I G I S T E R เว้นชื่อเรา โมโนซ่า สามสามสี่ใช่ป่ะ เอ้ย หาเอ้ย ช่างแม่งเถอะ โนโนซ่า สามสามสี่ เขียนอะไรก็ได้นะครับสามตัว จุด com ทันไหม เนี่ยครับเขียนตัวอะไรก็ได้นะครับปึ๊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 บจุด com โอเคนะครับ เออแล้วมึงก็ออกนั่นแหละ ออกเข้าใหม่เรื่อยๆนะ แล้วมึงก็จะได้เอง กูโชว์เดี๋ยวกูโชว์ เดี๋ยวจะ เออตัดคลิปดีป่ะวะเฮ้ย เออรอดูได้ไหมอ่ะไม่อยากตัดเดี๋ยวนะ ก็อาจจะเสียเวลาหน่อยนะครับนี่ไงมันจะขึ้นเป็นสีม่วงแบบนี้นะครับบนหนังสือน่ะ You have เออมันอ่านอะไรวะ วอน วอนโดนตีนมันบอกโอเคช่างแม่งเถอะ ก็จะขึ้นเป็นตัวหนังสือสีม่วงนะทับ L O G I N เว้นก็ชื่อเรานะครับ M O N O มูซ่าสามสามสี่ โอเคมึงก็ได้เป็นอย่างที่มึงต้องการแล้วเห็นไหมกูเป็น VIP แล้ว นี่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  จะเห็นได้ว่าชื่อเรานะครับเห็นไหม VIP บวกโมโนซ่าสามสามสี่ตอนนี้แชทแม่งเยอะมาก แป๊บนึง ก็จะเลือกตรงนี้ได้ครับอันนี้ก็คือเหมือนแลมโบ อืมเอเดอร์ เอเดอร์แมนนะประมาณนั้นนี่ก็จะเป็น แบบ ยังไงอะความรู้สึกเหมือนออนดอยอะ อันนี้ก็จะ ร้อนแรง ว้า ไฟพุ่งกระฉูดแล้วจะมาลองเล่นให้ดูสักจานหนึ่งนะครับอืม อือ เฮ้ยปวดขี้เฮ้อก็จะมีทองแบบนี้นะเฟี้ยวฟ้ามากผมชอบเอนเดอร์แมน วูดดี้ วี บี ที วี ไอ วี วี บี ที what what the fuck นี่ครับ โชว์บ้ากบว้าว อ่าพี่แล้วครับไม่ต้องเทกับใครหรอก เอ้ย แม่งจะเริ่มแล้วสามสิบวิมึงเร็วๆหน่อยคลิปกี่นาทีเว้ยนี่ ห้านาทีโอ้ยไม่นานสามสองหนึ่งกูจะดูว่ากูได้แอโร่หรือเปล่าโอเคได้ นะครับผมไม่สายอีโป มึงพูดดังๆเลยนะคำนี้ กูเห็นกระเจ็ดตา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 เลยไอ้เคเอ้ย กูหยิบอะไรมามั่งวะเนี่ยโอ้โหเฮ้ยเห็นแม่แม่ตายเหรอ เกิดอะไรขึ้นกับชีวิตกู What the fuck มึงตายแน่กูจะฆ่าโอ้ยโทษครับเพ่มึงดาบเหล็กอะ มึงดูอาวุธกูดิเดี๋ยวกูมีแอโร่นะเฮ้ยเรามาเปล่ามึงชุดอะไรชุดเพชรเหรอกูขอได้ไหมนี่ ชุดคุณดูโหดครับ วี พี จะมีข้อดีครับแม่งยิงทะลุ แป๊บนึงแชทแม่งบัง อืม แอบกูไม่พ้นหรอกไอ้ห่า มึงจะหนีทำไมเว้ย มึงดูตัวกูก่อนไหมที่มึงหนีเนี่ย มึงเห็นกูเป็น วี พี แล้วมึงจะหนีเหรอ นั่นมึงใส่ชุดเหล็กกับชุดเพชรเหรอ ไอ้ห่านึกว่าชุดเพชร อืมหลอกตากู มึงต้องตายมึงต้องตายเออเชิดเออเชิด ย่อ ย่อหาพ่อมึงเหรอ อ้า อ้าวขอบคุณนะครับขอบคุณเรื่องไม่รู้ อืมฮึ มีชุดเกราะเหี้ยอะไรกูไหม no no อ้าวสวัสดีเพื่อนเรามีพ่อครูเหมือนกันเลยอะนะ เราลองมาเป็นพันธมิตรกันเปล่า มึงจะลงทำไม กวนตีนเหรอวะกวนตีนเหรอกวนตีนเหรอกวนตีนเหรอ กวนตีนเหรอ ตายไป เออกูจะตายตามมึงแล้วน่ะ อืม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  อืมกูโดดแล้วกันเอ้า เฮียกูนั่งนานไม่มีหาอะไรเลย เหลือกี่คนวะเนี่ยเหลือหกคนโอ้ โหเราก็ มาดิมากาก <laughs> อีอี เดี๋ยวเจอโมโนเฮ้ยเฮ้ยเมื่อกี้ไม่ใช่ชื่อคนนี้แม่ เออทำมึนบ่อยนะเออ มีอาวุธดีๆอ้าวมึงจะไฟใช่ไหม เดี๋ยวนี้โอ้โหชุดมึงดีด้วยนี่ มึงกอดชุดมึงหน่อยได้ไหมนะนะนะมีคนบอกว่าชุดมึงด้วย skin skin มึงก็เคยคือกับเราอะนะ มันมึงคือมึงคือแต่มันคิดผิดแล้วนะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยกูกดดังแล้วอุ้ยอุ้ยควานเพชรโอ้ย shit ไม่คิดจะไฟกับกู กูอะพระเอกไอ้น้อง รอก่อน เจอกูแน่ มีเค้กนะเฮ้ย แน่ แน่ ย่อใหญ่เลยครับ เป็นไงเจอฟุกซ่าเรา ไหนวะ เฮ้ย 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 เฮ้ยเหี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 ้ยโอ้ยแม่งล่อชุดเพชรเลย อ้าว ไอ้เหี้ย โอเคครับ ก็แค่มาเล่นให้ดูนะ ไม่ได้บอกว่ากูต้องชนะอะไรแบบนี้ โอเค เห็นเปล่า กูจะเอารูป channel ไปรูปนี้แหละไอ้ห่า ไอ้ห่าล่ะ มึงจะบินไปไหนก็ได้ มึงไม่หลุดหรอกไอ้ฟุก เป็นไง โอ้เท่วิวฟ้าวเลย โอเคครับสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ subscribe เลยนะครับ เออ คอมเมนต์ใต้คลิปหน่อยนะครับว่าพ่อมึงตายทุยไม่ต้องคอมเมนต์นะ เอ้ย อยากคอมเมนต์ก็คอมเมนต์นะ แต่อยากคอมเมนต์ว่าพ่อมึงตายนะเฮ้ย เจอคนแล้ว ต้องไปฆ่ามัน เอ้ยหมากู หมาตาม หมาติดตูด เออ มึงมายืนนะอ๋ออะไรตรงนี้กันวะ ฮะมึงยืนนิ่งทำไมเน็ตกูกากเหรอ กูอยู่หน้ากล่อง Wi-Fi นะเฮ้ย เฮ้ย อะไร งงมะเนี่ย กูบินได้ กูโป้ กูโป้เฮ้ย คลิปแม่งยาวแล้ว โอเค ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ